สวัสดี ยามเช้านะครับผม วันนี้ก็ 1 กันยาแล้วนะครับ ก็จะเตรียมเอาผักตบขึ้นไว้นะครับ รอให้เขาแห้งนะครับ เพราะเขาจะเป็นส่วนผสมของแปลงผักนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ รอให้เขาแห้งก่อนนะครับ ประโยชน์เขาก็มีเยอะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เข้างานก่อน เมื่อกี้ก็ไปเคลียร์คอกไก่แล้วในสวนไผ่นะครับ มาเลยก็เห็นผักตบเริ่มยาว เราก็เลยจัดขนขึ้นไว้ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ก็เป็นสวนเป็นนาของเราเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ข้าวก็สวยแล้ว เริ่มงามแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม สวัสดียามเช้าครับ เดี๋ยวพาไปดูความคืบหน้า เมื่อวานก็ขนของหนักทั้งวันครับ เข่าเลยมีอาการเจ็บๆนะครับวันนี้ แผลผู้ตรวจการนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะทำเป็น มีบันไดถีบเอานะครับ เดี๋ยวกำลังคิดวางแบบอยู่นะครับ จะมาต่อตรงไหนดียังไงนะครับ นี่ได้พื้นปูมาแล้ว ไอ้แป้นปูครับ รื้อออกจากนั่นแหละครับ ไอ้ตรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ยังไม่มีทุนซ่อมนะครับ ช่างเขาเอากล่องมาคืนแล้ว ก็เลยขอพักไว้ก่อน ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะทำเป็นพิงสองฝั่ง ฝั่งนี้ด้วย ตรงกลางนี้ก็จะทำเป็นโต๊ะนะครับ โต๊ะสูง ทำโต๊ะนิดนึง หลังคานี่คิดว่ายังนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อออกไปอีกหน่อยนึง อากาศยามเช้าครับผม ประมาณนี้นะครับ